ผมอยู่ที่รัฐวิสคอนซินมาที่สหรัฐอเมริกาตอนนั้นกำลังไปนั่งปั่นวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกอยู่ครับจริงๆเราก็จับตาดูตลอดนะครับในช่วงนั้นแล้วก็อาจารย์ธงชัยวินิจกูลโทรมาปลุกผมแต่เช้านะบอกว่า
ครับผม
เมื่อคืนรัฐประหารไปแล้วอะไรเงี้ยนะอย่างอาจารย์ธงชัยนี่ก็แทบจะไม่ได้หลับได้นอนนะครับ แล้วก็พวกบรรดานักวิชาการต่างๆที่ทำงานเกี่ยวกับ
ครับผม
ประเทศไทยศึกษาเกี่ยวกับประเทศไทยก็ถึงยังไงก็ยังตกใจกันอยู่ดีครับคือรัฐประหารมันก็ ในแง่หนึ่งเนี่ย มันห่างหายไปพอสมควรนะครับในระยะหนึ่งแต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอำนาจนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยมันกระจุกตัวนะครับอยู่ในฝั่งระหว่างราชการนะครับกับฝ่ายประชาชนเขตเมืองใหญ่หรือว่า
ครับ ครับ
ยังกระจุกตัวอยู่กับข้าราชการที่ออกมาจากข้าราชการแล้วก็กลายไปเป็นนักการเมืองคือรัฐประหารในประเทศไทยเนี่ยถูกทำให้กลายเป็นทางเลือกทางการเมืองไปหรือว่าถูกทำให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมทางการเมืองนะครับซึ่งนี้เป็นเรื่องอันตรายมากนะครับ
ครับ
ทำให้ คนเชื่อมากลายเป็นเชื่อถือว่านะครับการรัฐประหารเนี่ยกลายเป็น ถูกทำให้คิดว่ามันเป็นทางออกได้นะครับซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่อันตรายมากนี่ผมคิดว่าสิ่งที่
ครับผม
รัฐประหาร 19 กันยาทำเนี่ยก็คือนำเอาไอ้ความรู้สึกอันนี้กลับมาอีกนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับหลังจากรัฐประหารรสช.เนี่ยนะครับ สโลแกนอันหนึ่งของการต่อต้านรัฐประหารสมัยรสช.นะครับก็คือพฤษภา 35เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็คือ คำพูดที่ว่าเราจะไม่มีการรัฐประหารต่อไปแล้วนะครับมันมีโปสเตอร์หนึ่งถ้าใครจำได้ก็คือมีโปสเตอร์เขียนว่า
ครับ
No more dictatorship in Thailand นะครับเราจะไม่มีรัฐประหารอีกต่อไปแล้วเอาเข้าจริงๆก็คือมันก็ห่างหายมานานนะครับเรามีกระบวนการในการแก้รัฐธรรมนูญต่างๆนานาแล้วก็สร้างกลไกทางการเมืองให้แข็งแกร่งขึ้นนะครับทำให้ประชาชนมีส่วนร่วมได้มากขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
มีการ ทำรัฐธรรมนูญ 2535 นะครับแล้วก็ในสุดก็มา สร้างรัฐธรรมนูญ 2540 นะครับแล้วเราก็ได้
ครับ
คุณทักษิณมาเป็นนายกนะครับแล้วก็พรรคไทยรักไทยทั้งหมดนี้ก็คือกระบวนการที่
ครับ
ประชาชนเห็นว่าโอเคประเทศมันเริ่มมีความหวังนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ผมอยากจะบอกว่ารัฐประหาร ปี 2549 หรือว่า 19 กันยายน 49 เนี่ยนะครับ
ครับ
ได้ทำให้เกิดความเสียหาย 2 ประการซึ่งยิ่งใหญ่มากนะครับ
ครับ
แล้วก็แต่ว่าในอีกด้านหนึ่งก็คือเราได้อะไรมาใหม่2อย่างความเสียหายที่สำคัญก็คือประการแรกก็คือการทำให้ทหารเนี่ยกลับเข้ามายุ่งการเมืองอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับจริงๆไม่มีใครรู้จัก
ครับ
พลเอกสนธิบุญยรัตกลินเลยนะครับ
ครับ
ไม่มีใครสนใจเลยนะครับว่าทหารอยู่ตรงไหนทำอะไรนะครับความรู้เรื่องเกี่ยวกับทหารเราหายไปพอสมควรนะครับก่อนรัฐประหาร 19 กันยาเพราะว่า
ครับ
ทหารนะครับก่อนหน้านี้ก็คือเข้าไปอยู่ในกรมกองนะครับแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองแล้วก็สงบเสงี่ยมพอสมควรนะครับฉะนั้นหลังรัฐประหาร 19 กันยาคือการ ดึงเอาทหารกลับเข้ามาอยู่ในการเมืองเข้ามายุ่งกับการเมืองอีกครั้งแล้วก็ไม่เคยออกไปเลยจนกระทั่งปัจจุบันนี้นะครับ
ครับ
สิ่งที่เสียหายอีกอย่างหนึ่งการที่สองก็คือการที่ เราเห็นชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับว่าสถาบันกษัตริย์ไม่ยืนอยู่ข้างประชาชนหรือไม่ก็คืออยู่ข้างประชาชนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเท่านั้นนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่อันตรายมากนะครับสถาบันกษัตริย์กลายเป็นสถาบันที่
ค่ะ
ไม่ได้เป็นกลางทางการเมืองต่อไปนะครับเราปฏิเสธไม่ได้นะครับแต่ว่าในทางกลับกันนะครับผมคิดว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือเราได้สองอย่างนะครับมานะครับอย่างที่หนึ่งก็คือ
ค่ะ
เราได้คนเสื้อแดงนะครับ
อืม
ครับ
คนเสื้อแดงนะครับคือเกิดขึ้นมาในฐานะที่เป็นปฏิกิริยาต่อ การรัฐประหารของ การรัฐประหาร 19 กันยานะครับนี่คือ
ครับ
รัฐประหารที่ทำคลอดคนเสื้อแดงนะครับแต่ว่าขบวนการของประชาชนที่เติบโตขึ้นมาเนี่ยนะครับเอาจริงๆแล้วนี่ก็คือเติบโตขึ้นมาตั้งแต่หลังพฤษภา
ครับ
35 แล้วนะครับแล้วก็
ครับ
ค่ะ
ค่อยๆสะสมนะครับพลังนะครับมวลชนอยู่เงียบๆนะครับแต่ว่ารัฐประหาร 19 กันยาทำให้คนเหล่านี้เนี่ยนะครับเป็นกลุ่มเป็นก้อนขึ้นมานะครับแล้วก็เติบโตขยายตัวขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนเป็นคนเสื้อแดงที่เราเห็นนะครับ
ครับผม
อีกกลุ่มหนึ่งที่ผมคิดว่าเขาเฝ้าดูนะครับเหตุการณ์ต่างๆอยู่เงียบๆนะครับก็คือกลุ่มคนรุ่นใหม่นะครับที่เคลื่อนไหวอย่างชัดเจนนะครับในปี
ครับ
2563 จนถึงปีนี้นะครับแล้วก็ผมคิดว่าเขายังมีอนาคตไปได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คือคนกลุ่มนี้เนี่ยนะครับลองคิดดูนะฮะคือ ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นนักศึกษาผมทั้งนั้นนะครับคนเหล่านี้เนี่ยจะเกิดและก็เติบโตในช่วงของ หลัง 19 กันยานะครับมาเรื่อยๆนะครับหรือว่าจริงๆแล้วก็เขาอาจจะเกิดและเติบโตตั้งแต่เมื่อ
ครับ
ปีที่ ไทยรักไทยนะครับอยู่ในรัฐบาลแล้วเขาก็เห็นความล่มสลายของสิ่งเหล่านี้แล้วเขาก็เห็นความถดถอยลงมาเรื่อยๆนะครับของประเทศไทย
ครับ
ค่ะ
รัฐประหาร 19 กันยาเนี่ยนะครับได้สร้างคน2กลุ่มนี้ขึ้นมาซึ่ง
ครับ
ในแง่หนึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ดีที่พวกเขาแสดงตัวออกมานะครับแต่ในอีกแง่หนึ่งแสดงถึงความเสื่อมถอยของประเทศชาตินะครับที่
ครับ ครับ
เราจะต้องทำให้คนที่เขาสงบเสงี่ยมทางการเมืองแล้วก็พร้อมที่จะแสดงออกทางการเมืองผ่านกลไกรัฐสภาผ่านกลไกของการเลือกตั้งนะครับ
ครับ
จะต้องกลับกลายเป็นว่าเขาจะต้องมาลงบนถนนนะครับแสดงตัวแล้วก็มีความเสี่ยงต่างๆนานานะครับซึ่งปัจจุบันนี้รัฐก็หยิบยื่นความรุนแรงให้เขาทีนี้สิ่งที่จะทำให้ได้ก็คือว่าทำยังไงที่จะเคลื่อนพลังที่อยู่บนท้องถนนนะครับในรูปแบบต่างๆนะครับให้เข้าไปสู่
ครับ ครับ
การเปลี่ยนแปลงในระบอบอย่างแท้จริงนะครับผ่านระบบรัฐสภานะครับทำอย่างไรที่จะเปลี่ยนนะครับจิตใจนะครับของคนที่อยู่ในระบบนะครับบรรดาสสนะครับหรือว่าสวทั้งหลายแหล่นะครับสวทั้งหลายแหล่จำนวนมากเลยนะครับยังเป็นคนที่
ครับ
ผมยังเชื่อมั่นในความเป็นมนุษย์ของเขานะครับเขายังอาจจะมีสำนึกอยู่บ้างนะครับผมคิดว่าคนเหล่านั้นเนี่ยถ้ามีสำนึกเพียงพอเนี่ยก็ควรจะมาอยู่ข้างประชาชนนะครับผมคิดว่าโจทย์ใหญ่ก็คือทำอย่างไรที่จะทำให้ พลังบนท้องถนนเนี่ยมันกลายไปเป็นพลังในรัฐสภาให้ได้นะครับ